สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะมาคุย เรื่องแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Zivpn Tunnel นะครับ ตัวนี้โหลดมาจาก Play Store นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง พอเข้าไปด้านในนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะมีโปรโตคอลต่างๆนะครับ ที่เราเลือกเช่น SSH Direct SSH Proxy นะครับ SSH SSL SNI นะครับ Psiphon นะครับ Lit VPN ด้านขวาก็จะเป็น Payload Slow DNS UDP นะครับ V2Ray วันนี้ผมจะพูดถึงโปรโตคอลตัวนี้นะครับ คือ UDP นะครับ UDP ด้านล่างนะครับ จะมี สัญลักษณ์เป็นวงกลมนะครับ เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดนะครับว่า ตัวโปรโตคอลด้านบนเนี่ยเป็นไงยังไงนะครับ คือจะอธิบายเพิ่มเติมให้เรานะครับ ตัว UDP นะครับ เรามาคุยถึงตัวที่เราจะคุยในวันนี้ UDP คืออะไรนะครับ ตัวนี้ใช้เพื่อรับส่งข้อมูลผ่านโปรโตคอล UDP นะครับ เป็นโปรโตคอลพื้นฐานที่ใช้ในการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตนะครับ คุณสมบัติหรือประโยชน์นะครับ 1. มีความเร็วสูงนะครับ เหมาะกับข้อมูลที่ไม่สำคัญ เช่น เสียงวิดีโอนะครับ เล่นเกมออนไลน์ การสตรีมมิ่งนะครับ และตัวนี้นะครับ DNS ที่ใช้แปลง IP address ก็ใช้ UDP เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องของความเร็วล้วนๆนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ฟันเฟือง เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บนะครับ มันจะมีหัวข้อ ต่างๆนะครับ หัวข้อแรกเนี่ย Bad VPN Ping Filter App นะครับ คืออะไร เดี๋ยวมาดูกัน Bad VPN Ping Filter App คืออะไร เราแตะเข้าไปดูนะครับ พอแตะเข้าไปเนี่ย มันจะมีหัวข้อที่เรียกว่า Forward UDP นะครับ Forward UDP คืออะไรนะครับ คือการส่งต่อแพ็กเกจข้อมูลประเภท UDP ผ่าน VPN Server นะครับ เหมาะสำหรับแอปที่ต้องการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์เช่น การเล่นเกมนะครับ ก็คือเหมาะกับการเล่นเกมนะแตะเลยนะครับ Ping นะครับ Ping Set EX3 to disable use 3 คืออะไรนะครับ คือการกำหนดช่วงเวลาในการทดสอบการตอบสนองของเซิร์ฟเวอร์ หากเซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบสนองในเวลาที่กำหนด ในที่นี้คือ 3 นาทีนะครับ 3 วินาทีขออภัยนิดนึง การเชื่อมต่อก็จะถูกตัดนะครับ คือตรงนี้ก็เซตไว้นะครับ เซตไว้ว่า 3 วินาทีนะครับ ประมาณนี้ เราจะเซตให้ไวกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าช้ากว่านี้ก็ได้ ส่วนด้านล่าง 2 ตัวนะครับ App Filter คืออะไร App Filter App Filter ด้านล่างนะครับมีหัวข้อว่า Filter App นะครับ ช่วยให้การเลือกเฉพาะแอปที่ต้องการใช้ VPN นะครับลำดับต่อมาก็คือ Bypass Mode Bypass Mode คืออะไร โหมดที่อนุญาตให้บางแอปสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ผ่าน VPN นะครับ ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดในส่วนหัวข้อนี้นะครับ กลับมา ต่อมาเป็นเรื่องของโปรโตคอล Psiphon นะครับ วันนี้เราไม่พูดถึง V2Ray เราไม่พูดถึง MISC Setting คืออะไรนะครับ เพื่อนๆแตะเข้าไปดู พอแตะเข้าไปปุ๊บ มีหัวข้อว่า TCP No Delay คืออะไรนะครับ ตัวนี้ช่วยลดความหน่วง latency ทำให้การตอบสนองเร็วขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเร็วสูง เช่นเล่นเกมออนไลน์นะครับเราก็แตะเลย เสร็จปุ๊บ Wake Lock คืออะไร Wake Lock คือป้องกันไม่ให้อุปกรณ์เข้าสู่โหมด Sleep ในขณะที่เชื่อมต่อ VPN ทำให้การเชื่อมต่อตลอดเวลาทำให้ VPN มีความเสถียรตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะติ๊กอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้ VPN ของเราหลุดนะครับ ถัดมา Custom DNS นะครับ ตัวนี้อนุญาตให้ผู้ใช้กำหนด DNS Server ที่ต้องการ ใช้เองได้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ อันดับต่อมาแชร์ VPN นะครับ ก็ ตายตัวนะครับ ถัดมาคือ Boot Slow 1 นะครับ กับ Boot Slow 2 คืออะไร จริงๆแล้วมันเป็นฟีเจอร์นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อปรับปรุงความเร็วการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ คือ ช่วยในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะเราแตะไปนะครับ โอเคเรียบร้อย คือตอนนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ ก็ได้รายละเอียดไปพอสมควร ส่วนตัวล่างนะครับ Run Diagnostic Run Diagnostic คืออะไรนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดออกแบบมาเพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น กับการเชื่อมต่อ VPN นะครับ ทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วไปดูกันนะครับว่าเป็นไง เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ด้านล่างจะมีเครื่องหมายวงกลม P อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบนะครับ วิเคราะห์ว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ กรณีที่เราใช้ตัว Diagnostic เนี่ย วิเคราะห์เนื่องจากว่าเช่นเชื่อมต่อ VPN ไม่ได้ การเชื่อมต่อไม่เสถียรสงสัยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการติดตั้ง VPN นะครับ ลองแตะดูนะครับ เขาก็จะวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้เราโอเคก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่คือวิธีการ ใช้ Diagnostic นะครับ การวิเคราะห์ปัญหา เสร็จปุ๊บ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆดูเราติ๊กอยู่ที่โปรโตคอล UDP นะครับ ถัดมาคือ Start ถัดขึ้นมาอีกก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราไปดูซิว่ามีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างนะครับ ก็มีพอสมควรนะครับ เพื่อนๆก็เลือก นะครับ ปกติโดยพื้นฐานเวลาเลือกเซิร์ฟเวอร์ VPN เนี่ย เราต้องเลือกให้ใกล้กับ ประเทศที่เราอยู่นะครับ เป็นหลัก ตอนนี้ก็น่าจะมีอินโดนีเซีย สิงคโปร์นะครับ มีนี่สิงคโปร์นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมเลือกตัวนี้ สิงคโปร์2นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แตะสตาร์ทเลย พอแตะสตาร์ท เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า รายละเอียดที่เราเซตไว้นะครับ คือด้านขวานี่คือตัว log เดี๋ยวด้านซ้ายนี่คือ main นะครับ ด้านซ้ายคือ main ด้านขวาคือ log เพื่อดูการทำงานนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามี DNS forward นะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลย wakelock นะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลย using DNS Google นะครับ UDP connect successfully นะครับ โอเค หลังข้างล่างสุดคือ you are ready to go ก็คือทุกอย่างเรียบร้อยหมด ด้านบนเพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นสัญลักษณ์กุญแจนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้โปรโตคอล UDP นะครับ พร้อมฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวอื่นนะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆ ในการที่จะใช้ Zivpn เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ